มีคุณยายคนหนึ่งนะ มีอาชีพ ขายขนม ที่ สถานีรถไฟ เวลา รถไฟมาจอด ที่สถานีนั้นเนี่ย คุณยายก็ถือถาดขนมนะ เร่ขาย ก็เดินบนชานชาลานี่แหละ แต่ว่า ผู้โดยสารก็ไม่ค่อย อุดหนุน ขนมของคุณยายเท่าไหร่ คงเพราะว่า ขนมน่าจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะ คุณยายแกก็แก่แล้วนะ แต่ว่าแกก็ ยังขยันขายขนม รถไฟขบวนไหนมาจอดแกก็ นะ ถือถาดนี่แหละนะ เดินไปตาม ขบวนหรือเดินไปตามตู้รถต่างๆ แต่ว่าก็ไม่ค่อยมี คนซื้อนะ แต่มีผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาดีนะ แกก็มาขึ้นรถไฟที่สถานีเนี่ย ทุกเช้าเพื่อไปทำงาน และสิ่งที่แกทำเป็นกิจวัตรก็คือว่า ซื้อ ขนมของคุณยายเนี่ย พอไปถึงแกก็หยิบขนมของคุณยายขึ้นมาหนึ่งห่อ แล้วก็รีบเดิน นะ พร้อมกับหย่อนเงินยี่สิบบาท แล้วก็รีบเดิน ขึ้นรถไฟไปโดยไม่สนใจเงินทอนเลยแม้แต่น้อย แล้วก็ปล่อยให้คุณยายเนี่ยมอง ขบวนรถไฟนั้นเนี่ยวิ่งออกไปจากชานชาลาจนสุดสายตา แกทำนี้ทุกวันนะ ไม่มีวันไหนที่เว้นเลยนะยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ที่แกไม่ได้ไปทำงาน วันหนึ่งเนี่ย ชายหนุ่มคนเนี้ยแกก็ทำเหมือนเดิมนะ หยิบขนม หนึ่งห่อแล้วก็ หย่อนเงินยี่สิบบาท แต่ว่าก่อนที่ชายหนุ่มคนนั้นจะ เดินขึ้นรถไฟ คุณยายแกก็ฉุดแขน ชายหนุ่มคนนี้ไว้ ชายหนุ่มคนนี้แกก็รีบหันมา บอกคุณยายเลยนะคุณยาย ไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าทำไมเนี่ย ผมถึงทำอย่างนี้ทุกวัน ผมอยากช่วยคุณยายอ่ะ นะสงสารคุณยาย ยายบอกเปล่า พ่อหนุ่ม ขนมยายมันราคายี่สิบห้าบาท ก็กลายเป็นว่าเนี่ยชายหนุ่มเนี่ย แกให้เงินไม่ครบ เป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วแกไม่รู้ตัวนะแกคิดว่าเนี่ย แกช่วยหญิงชราเพราะแกคิดว่าขนมคงจะราคาสิบห้าบาท เงินทอนห้าบาทนี้ฉันไม่สนใจ ทำอย่างนี้แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจนะว่าฉันเป็นคนที่มีน้ำใจ คนอื่นไม่สนใจช่วยเหลือคุณยายเลยนะมีแต่ฉัน ช่วยเหลือคุณยายทุกวัน นะ เงินทอนไม่เอาเลย ห้าบาท ที่ไหนได้นะ แทนที่จะช่วยเงินแทนที่จะช่วยคุณยายกลับกลายว่าแกไปเบียดเบียนคุณยายนะเพราะว่าคุณยายนี่ขาดทุนทุกวันเลยนะวันละห้าบาท เรื่องนี้มันคงไม่เกิดขึ้นนะ ถ้าหากว่าชายหนุ่มเนี่ยถามคุณยายว่าขนมคุณยายเนี่ยราคาเท่าไหร่ นะแกก็ไม่ถามอ่ะ แกคิดเอาเองนะขนมเนี่ยคงจะสิบห้าบาท เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาไปเลยนะยี่สิบ ห้าบาทนี่เงินทอนนี้ผมไม่เอาอ่ะ อยากจะช่วยคุณยาย บางทีการช่วยของคนเราเนี่ย มันกลับไปสร้างปัญหาให้กับคนที่เราอยากจะช่วยนะ ก็มีคุณปู่คนหนึ่งนะ แกยืนอยู่ข้างถนนท่าทางเก้งเก้กังกัง ชายคนหนึ่งขับรถผ่านมา เห็นอาการของคุณปู่คนนี้แล้วเนี่ย ซึ่งก็แก่มากทีเดียวนะคงจะเก้าสิบแล้วมั้ง ท่าทางงงเงินเงินแบบเนี้ย สงสัยอัลไซเมอร์ กลับบ้านไม่ถูก แกจอดรถเลยนะ แล้วก็รีบพาคุณปู่เนี่ยขึ้นรถ ปู่แกก็ ท่าทางตกใจนะ ขึ้นรถไปแล้วนี่แกก็ยัง งงว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ชายหนุ่มที่ขับรถเนี่ยก็เลยบอกปู่ว่าเนี่ย ปู่บ้านอยู่ไหน นะช่วยบอกทางผมหน่อยผมจะไปส่งปู่ที่บ้าน เพราะว่าคนอัลไซเมอร์เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยกลับบ้านไม่ถูกเพราะจำทาง กลับบ้านไม่ได้ แต่แกก็ชายหนุ่มคนนี้คิดว่าเนี่ย เดี๋ยวขับรถไปเจอสถานที่ที่คุ้นเคยเดี๋ยว คุณปู่คงจะบอกได้นะว่า บ้านอยู่ไหน ปู่แกก็ไม่ตอบนะ พอทำท่าจะตอบนี่ ชายหนุ่มคนนั้นก็บอกว่า ปู่ไม่ต้อง กลัวผม ผมไม่ได้คิดร้ายกับปู่เลยนะแค่อยากจะ พาปู่ไปส่งที่บ้าน ไหนปู่บอกมาเลย บ้านปู่อยู่ไหน ผมมีเวลา ผมพาไปส่งได้ สักพักปู่แกก็บอกว่าเนี่ย แกกำลังรอลูกสาวมารับ นัดลูกสาวไว้เนี่ยตรงนั้นแหละ ตรงที่ที่ ยืนอยู่นั่นแหละ ว่าจะไปหาหลานสักหน่อย ก็กลายเป็นว่าปู่แกก็ไม่ได้หลงทางไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์นะ ที่แกยืนตรงนั้นเนี่ย ไม่ใช่ว่ากลับบ้านไม่ถูกนะแต่เพราะว่า กำลังรอลูกสาวมารับ ก็กลายเป็นว่า ชายคนนั้นเนี่ยแทนที่จะช่วยปู่นะ กลับทำให้ปู่เนี่ยคลาดกับลูกสาวลูกสาวมาถึงเนี่ยไม่เห็นปู่ไม่เห็นพ่อนะ พ่อหายไปไหนเนี่ย นะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่เลยนะ ยังดีนะที่ ชายหนุ่มนั้นเนี่ยพาปู่กลับมาตำแหน่งเดิม ก็เลย ได้เห็นลูกสาวของปู่เนี่ย ซึ่งกำลังกระวนกระวายว่าพ่อหายไปไหนเนี่ยโอ้พอเจอพ่อลงจากรถดีใจมากเลย ถามพ่อว่าเนี่ย พ่อไปไหนมา ชายคนนั้นเนี่ยนะปรารถนาดีนะเห็นคนแก่เนี่ย สงสัยว่าเป็นอัลไซเมอร์ หลงทาง อยากจะช่วยนะ ขับไปส่งบ้าน แต่ว่า กลับไปสร้างปัญหากับปู่นะ จริงๆเนี่ย ก่อนจะพาคุณปู่ขึ้นรถเนี่ยน่าจะถามตรงไหนว่า ปู่มารอใครเปล่าหรือว่า มาทำอะไรตรงนี้ ถ้าถามสักหน่อยก็จะได้คำตอบอ๋อฉันมารอลูกสาวลูกสาวจะมารับฉันไปหาหลานนะ แต่ว่าแกไม่ถามอะ ไม่ถามเพราะอะไรเพราะว่ามีความปรารถนาดีเต็มเปี่ยม นะแล้วก็คิดเอาเอง ก็เหมือนกับ ชายหนุ่มนะที่ซื้อขนมคุณยายเนี่ยอยากจะช่วยคุณยายคิดเอาเองนะขนมราคาสิบห้าบาท ให้ไปยี่สิบถือว่าช่วยคุณยายห้าบาท ในการช่วยคนเราเนี่ยนะ ในการที่คนเราอยากจะช่วยใครนี่เป็นของดีนะ แต่ถ้าเราไม่ถามนี่ บางทีมันก็สร้างปัญหากับคนที่เราอยากจะช่วยนะ แล้วบางทีคนที่เราอยากจะช่วยนี่ไม่ใช่ใครนะเป็นคนที่ใกล้ตัวเรามากเลย อย่างเช่นพ่อแม่หลายคนที่ปรารถนาดีกับลูกนะส่วนใหญ่ก็ปรารถนาดีกับลูก บางคนก็ ปรารถนาดีขนาดว่ากำหนดเส้นทางชีวิตให้กับลูกชายเลยนะ จะเรียน จบมัธยมที่ไหน จบม หก แล้วจะไปเรียนต่อที่ไหน กำหนดให้หมดนะเข้าคณะอะไรอย่างเธอนี่ต้องเรียนแพทย์ นะ อย่างหนูต้องเรียนวิศวะนะ ปรารถนาดีนะแต่ไม่เคยถามลูกเลยว่าอยากเรียนไหมไอ้หมอเนี่ยอยากเรียนไหมวิศวะเนี่ยไม่เคยถาม นะ แล้วบอกว่าเด็กหลายคนนี่พอเรียนหมอไปโอ้โห เครียดนะ เพราะว่า แม้ว่าสมองจะดีนะแต่ว่าใจมันไม่ไปอ่ะ เพราะว่าใจนี่อยากจะเป็น เรียนมัณฑนศิลป์ นะ อยากจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการละคร แต่ว่าพ่อเนี่ยหรือแม่เนี่ยปรารถนาดี ต้องเรียนหมอเนี่ย หัวอย่างเธอนี่ไปได้ไกลหรือว่าไปเรียนวิศวะก็ได้ อนาคตรุ่งโรจน์นะ แต่ไม่เคยถามเด็กเลยนะว่า หนูชอบไหม อยากเรียนไหม ผลคือเด็กหลายคนเนี่ยทุกข์มากเลยนะ ทุกข์มากไม่ใช่เฉพาะกับ วิชาที่เรียน แต่ยังทุกข์กับการคาดหวังของ พ่อแม่เช่น พอต้องมาเรียนวิชาที่ไม่ชอบเนี่ย หรือได้คะแนนไม่ดีพอเนี่ยพ่อก็ว่าแม่ก็ดุนะทำไมเธอ ไม่ตั้งใจเรียนอย่างนี้ บางทีเด็กก็เรียนได้ดีนะ สามจุดห้า แต่พ่อแม่นี่คิดว่าอย่างระดับอย่างเธอมันต้องสี่ นะก็คาดคั้นบีบกดดัน เด็กประสาทเสียไปเลยนะ นะ อันนี้เรียกว่าเป็นเพราะว่า ปรารถนาปรารถนาดีกับลูกนะแต่ไม่เคยถามลูกเลยนะว่า ลูกชอบไหม ถ้าลูกไม่ชอบเนี่ยเพราะอะไรไม่เคยถาม กำหนดให้หมด และนี่เป็นความทุกข์ของเด็กจำนวนมากเวลานี้นะเพราะพ่อแม่ จำนวนมากเนี่ย คาดหวังสูงจากลูกมาก เรียกว่าปั้นตั้งแต่เป็นอนุบาลเลยตั้งแต่อยู่อยู่อนุบาลเนี่ย กำหนดชีวิตให้หมด แต่ไม่เคยถามสักคำนะว่า ลูกปรารถนาเส้นทางชีวิตแบบนี้หรือเปล่า แล้วเนี่ย ปรารถนาดีอะดีแล้วแต่ว่าถามซะก่อนนะว่าเขา เขาชอบไหม หรือเขาปรารถนาอะไร เอาเตรียมรับพร อิตังปฏิตังตุมหังกายตผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วเอวเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โอมนารโสยธา พระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สาพิติโยวิวัชันตุ สัตว์ไรทั้งปวงตอนรับ วโลโควินาศตุ ทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน ทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังตามสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวันตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา เทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะ อนุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะ อนุภาแห่งพระธรรม อานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระสงฆ์ ตาโสทิภาวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ